สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับแม่ๆนะคะ ที่เลี้ยงลูกอยู่บ้านนะคะ เหมือนพี่นิดนะคะ ให้เข้ามาติดตามเพจนิดไว้เยอะๆนะคะ คุณจะได้ความรู้ดีๆ จากประสบการณ์โดยตรงของตัวพี่นิดเองนะคะ ที่ขายของออนไลน์มามากกว่า 2 ปี พี่ขายมาหมดทุกอย่างแล้วค่ะครีมสบู่ดีท็อกยานมอกฟูรูฟิต หรือผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับยาสระผมพี่ก็เคยขายมาก่อนแล้วค่ะ แล้วปัจจุบันเรามีนะเริ่มทำออนไลน์ในรอบใหม่นะคะ ทุกคนในช่วงหนึ่งที่เราได้หยุดตัวลงไปสักพักหนึ่งนะคะ แต่เราก็ไม่ได้ทำเต็มที่นะคะ เราก็เรียนรู้ว่าเราจะแบ่งเวลาทำยังไงบ้าง จะทำสร้างตัวตนแบบไหนที่จะทำให้ตัวเอง ไม่ต้องทำเหนื่อยจนเกินไป แค่ทำคลิป 4-5 คลิป ก็สามารถใช้คลิปนะคะทำงานแทนเราได้เลยเนาะ ปัจจุบันพี่ก็มาขายเสื้อผ้าที่มีอยู่แล้วก็มีคนให้มาในการที่ขอบคุณแล้วอยู่ดีพี่ก็ได้เสื้อผ้ามาเยอะมาก พี่ก็เลยไปมองหาลูกค้าค่ะ กลุ่มเป้าหมายของพี่นะคะ ก็คือสาวไซส์ S ค่ะนะคะที่เขา หน้าโปรไฟล์เขาจะใส่สายเดี่ยวใส่อะไรแบบนี้ค่ะ พี่จะไปส่องดูลูกค้าที่เขาชอบใส่เสื้อผ้าแนวที่พี่ขายอ่ะ เหมือนแนวเหมือนพี่นิดใส่แบบนี้ค่ะนะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่เขาพุงยุบเนาะ มันจะรู้สึกว่าสวยค่ะ มันจะเหมือนสำหรับคุณที่เป็นคุณครูหรือเป็นสาวออฟฟิศหรือ แม่ๆนะคะใส่สวยใส่สบายค่ะทุกคนนะคะ ก็มันไม่ได้โป๊จนเกินไปแบบมันเรียบร้อยอ่ะนะคะต่อไปก็จะมีงาน ที่เป็นแบบนี้มาอีกนะคะ เนี่ยต่อไปพี่จะไปรับงานประมาณนี้มามีหลายสีหลายแบบนะทุกคนนะคะ เราก็เลยจะมาให้ความรู้ก่อนนะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาขายของออนไลน์นะคะ อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรเด็ดขาดนะคะ ให้ลองใช้สินค้าตัวนั้นก่อนค่ะ ค่อยขายนะทุกคนเอาของที่มีอยู่ในบ้านอะ มาลองขายดูก่อนแล้วมาดูกันว่า พี่นิดมีเสื้อผ้าแบบไหนบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะขายเนี่ย เราต้องบิวตัวเองก่อนนะคะ ตื่นเช้ามาเราต้องมีความมั่นใจในตัวเองก่อนว่าเฮ้ย ฉันต้องทำได้สิวะฉันทำได้คนอื่นทำได้ฉันทำได้ฉันขายดีฉันขายเก่งอะไรแบบประมาณนี้ค่ะ ฉัน อนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้อะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะทำให้เรามีกำลังใจลุกขึ้นมาทำคลิปในทุกวันนะคะ โดยที่คุณไม่เหนื่อยเลยค่ะในการทำคลิปค่ะนะคะ คุณจะสนุกกับการที่คุณได้ลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆค่ะทุกคนนะคะ เหมือนนี่เสื้อผ้าของ แม่นิดนะคะ ก็จะมีประมาณแนวนี้ค่ะ แต่เป็นแบรนด์เนมที่พี่เขาให้มานะคะสำหรับใครไซส์ S นะคะน่าเอาไปใส่มากสำหรับใครที่กำลังเริ่มต้นนะคะ อยากจะสร้างตัวตนในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าคุณอยากมีลูกค้าที่ติดตามซื้อคุณแล้วซื้อคุณอีก แล้วก็มีรายได้หลักแสนหลักล้านนะคะ เราต้อง มาสร้างตัวตนกันได้แล้วนะคะ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดค่ะ เราต้องฝึกฝนกันทั้งนั้นค่ะ นะคะ เหมือนตัวพี่นิดเองค่ะไม่เป็นแม่อะไรพี่ก็มาเรียนรู้เพิ่มบวกกับการที่ เราก็พูดได้อยู่แล้วค่ะแต่เราไปเรียนรู้ ประสบการณ์จากคน ที่เขา ทำมาก่อนเราอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาแบ่งปันเหมือนพี่นิดอยากขายเสื้อผ้าพี่ก็มาเรียนรู้กับคนที่เขาขายเสื้อผ้าเนาะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปฟังเขาพูดเขาแบ่งปันมาแล้วเราก็เอามาแบ่งปันต่ออีกทีหนึ่ง นี่ค่ะนะคะจะเป็นเนี้ยเสื้อผ้าประมาณนี้ค่ะสวมใส่สบายนะคะสำหรับใครที่ไซส์ S XL หรือไซส์ M อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ก็ไซส์ M ค่ะนะคะ คนที่รู้ตัวว่ามี ไซส์ M แต่พูดถึงว่าไซส์ M ทุกคนก็ต้องใส่ได้พี่ไม่มีสายวัดค่ะ ซื้อไปเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าใส่ไม่ได้ถ้าสาวไซส์ M นะ ใส่ได้อยู่แล้ว เนื้อผ้าของเขาก็จะเป็นเนื้อผ้าที่นิ่มสบายนะคะ ยี่ห้อค่ะถ้าซื้อในห้างก็คงจะหลายพันค่ะนะคะยี่ห้อนี้ค่ะทุกคนถ้าใครอ่านออกนะ ที่ในซอยนี้เขาให้เรามานะคะ จะเป็นผ้าแบบนี้ค่ะนะคะเขาใจดีค่ะ เพราะพี่เขาเป็นผู้ก็รวยในซอยนี้ค่ะนะคะ ก็ชอบเด็กน้อยค่ะปั่นจักรยานผ่านกันทุกวันนะคะ บ้านสองหลังอยู่ในพื้นที่เดียวกันค่ะนะคะ มีสระว่ายน้ำด้วยนะนะคะอยากได้แบบนั้นนะ <laughs> มีบ้านแล้วมีสระว่ายน้ำอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวได้อะไรประมาณนี้ถ้าอยู่ห้องเช่าเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไม่ได้นะเฮ้ย <laughs> ข้อดีของการมีบ้านนะคะพี่คิดว่านะ ข้อดีของการมีบ้านคือเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวได้แต่ถ้าเราอยู่ห้องเช่าเราไม่สามารถเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวได้ทุกคน นี่ค่ะ นี่เลยนะคะเป็นผ้าแนวนี้ค่ะข้างในก็จะเป็นเดี๋ยวดูให้มีซับในหรือเปล่านะตัวนี้ไม่มีซับในค่ะทุกคนเป็นประมาณนี้ เพื่อนๆชอบเสื้อผ้าแนวไหนกันนะคะก็ inbox พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาบอกพี่นิดได้นะคะอยากรู้ความรู้เกี่ยวกับแนวไหนบ้างก็เคยมีคนบอกว่าอยากรู้เกี่ยวกับแนวการออกกำลังกายค่ะจริงๆตัวพี่ก็ออกกำลังกายสักพักนึงมันรู้สึกเหนื่อยก็เลยหยุดไปค่ะเดี๋ยวจะเริ่มมาออกกำลังกายใหม่นะคะ จะเป็นเสื้อผ้าแนวนี้ สีดำ ชอบเสื้อผ้าสายเดี่ยวแนวไหนมีทุกอย่างนะทุกคนมีแต่เสื้อแขนยาวแบบนี้ก็มีค่ะเป็นเสื้อผ้านำเข้านะที่พี่ไปรับจะรับมาขายเนี่ย ทุกคนชอบแบบไหนบอกได้ค่ะนะก็เดี๋ยวว่างๆให้ลูกหลับก่อนที่จะเข้าห้างไปถ่ายรูปมานะเดี๋ยวไปขอน้องก็ถ่ายรูปเพื่อเอารูปนั้นมาขายค่ะ นี่ ทุกคน รีบมาเอานะ เดี๋ยวหมดก่อนนะจะบอกให้ สวยๆขนาดนี้ค่ะนะคะ ใส่สบายแน่นอนค่ะ ชอบตัวไหน F ได้เลย CF ได้เลยค่ะนะคะนี่จะยาวขนาดนี้ใส่คลุมท้องได้เลยค่ะ บอกเลยว่าการที่จะทำให้เราดูดีนะคะ และมั่นใจในตัวเองมากขึ้นหนึ่งแหละการเปลี่ยนบุคลิกภาพคือการแต่งตัวค่ะ ต่อให้เราหุ่นยังไงไม่เกี่ยวกันค่ะ แต่ถ้าเราในหัวใจเรามั่นใจอ่ะ เรามั่นใจตัวเองยังไงก็รอดค่ะ ส่วนมากจะคือขาดความมั่นใจก็เลยไม่กล้าแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนจากที่ใส่เสื้อยืดมาเป็นสายเดี่ยวบ้างว่าแวบบางๆบ้างจะทำให้เราน่ารักนะคะชวนหลงไหลไปอีก หรือว่าใครตอนนี้สามีนะคะ ไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่หรืออะไรไม่ค่อยอกใจนะคะ พี่บอกเลยค่ะ เหมือนพี่เนี่ย ถ้าเวลาเราไปแคร์เขามากอ่ะ เราก็ไม่สบายใจสู้เราอ่ะ ช่างหัวมันบ้าง ช่างแม่งช่างมันบ้าง มึงจะพูดอะไรก็ปล่อยให้มันพูดไปอะไรเงี้ย นะถ้าแคร์ปุ๊บพี่โพสลงเฟซเลยค่ะ ขออภัยนะคะ เพราะว่าชีวิตคู่บางทีมันก็ไม่ได้ราบรื่นนะคะนะ เราก็มีบ้างอะเนาะ ต้องเข้าใจคนมีครอบครัวด้วยค่ะ นะคะนี่เลยนะคะ ใคร ก็อยากมีครอบครัว มีแฟนที่ perfect กันทุกคนค่ะ พี่เชื่อว่าอย่างนั้นค่ะ จริงไหมคะทุกคน ทุกคนอยากจะมีแฟนที่ดีที่ perfect กันทุกคน แต่บางทีอ่ะ เรา จริงๆอ่ะ ตามหลักกฎแรงดึงดูดจักรวาลเขาสามารถเรียกได้นะคะ เลือกในสิ่งที่เราต้องการได้ เนี่ยแต่ในสถานการณ์แบบนี้ ถ้ามันเลือกไม่ได้ก็ไม่ต้องเลือกมันค่ะ หาเงินให้ได้เยอะๆค่ะ โฟกัสที่สร้างตัวตน เพื่อจะทำให้เรามีลูกค้ามาติดตามเราเยอะๆแล้วค่อยขายของ แล้วมันจะได้เงินทีหลัง โฟกัสที่งานค่ะนะ นี่ก็จะเป็นแนวนี้ค่ะ ใครสามารถใส่ได้ก็ CF ได้เลยค่ะ โทรศัพท์ให้ลูกวางสายเร็วๆอันนี้ตัวใหญ่ค่ะ ตัวละ50 บาททุกตัวนะคะ พี่นิดไม่ได้เอากำไรเยอะนะคะ เอาพอได้มีเงินไปลงทุนต่อ ขายหมดนี้พี่ก็จะไปรับเสื้อผ้ามาขายอีกค่ะนะ ก็จะมีทรงแบบนี้เป็นเสื้อ ต้องโทร ไม่ต้องโทรรับหรอก สายแปลกๆ ไปใช้แต่ดูแบตหมด สายแปลกๆถ้าไม่ใช่ญาติพี่น้องเราไม่ต้องไปรับ เหมือนกันพี่นี่บางทีอ่ะเราอยากขายของใช่ไหมเราไปลงเบอร์ที่ TikTok ก็ใครโทรมาเยอะแยะ นะคะถ้ามันไม่ใช่เบอร์ลูกค้าโทรมาก็วางสายไปแค่นั้นแหละ จนแบบว่าทุกวันนี้พอละไม่เอาเบอร์ลงมั่วซั่วแล้วจะไปลบออกไงเพื่อนแก้ไขไงไม่รู้อะไปเอาเบอร์ที่เราใส่ไว้ใน TikTok ออกอะ ถ้าใครเขาจะซื้อเราจริงๆก็ให้เขา ซื้อทักเฟซมาเลยค่ะนะ พี่ยังไม่ได้ใส่ลิงก์ไง ใน TikTok อ่ะ ก็คือมีความภูมิใจนะที่แบบเพิ่งไปทำแล้วก็มีคนติดตามได้เท่านั้นแต่เราจริงๆอ่ะถ้าเราต้องทำจนกว่าเราจะได้คนคุณภาพที่จะมาซื้อสินค้าเราจริงๆ การทำ TikTok นะเราไม่ได้ทำเพื่อไปเล่นเฉยๆอ่ะทำเพื่อการธุรกิจ ก็จะเป็นแนวนี้ แล้วก็จะมีตัวเล็กๆแบบนี้ ใส่สบายน่ารักน่ารัก ตัวใหญ่ก็มี นี่ ว่าทำไมไม่ไซส์ S วะฉันจะอยากใส่ดูสิ ทรงแบบนี้ คงน่ารักแปลกๆน่าดูทุกคนทำไมไม่เอามาเอาไปใส่นะสำหรับใครที่ คิดว่ากำลังสร้างตัวตนนะคะ ถ้าเป็นแนวแปลกๆตลกตลกอ่ะ คนจะชอบ เขาจะสนุกเขาจะเฮฮาดีค่ะทุกคน พี่เล็กก็มาให้ความรู้ นะวิธีการขายนี่แหละ เราก็ขายเราก็พูดไปด้วยนะคะแนะนำเสื้อผ้าก็ถามลูกค้าด้วยว่าเพื่อนๆอ่ะ ชอบเสื้อผ้าแนวไหนบอกมาได้นะคะเราจะไปหามาให้นะคะหรืออยากได้ความรู้แนวไหนนะคะก็บอกมาได้เราจะแบ่งปันความรู้จากประสบการณ์ตัวเองแล้วก็บวกกับการเรียนรู้เพิ่มมาแบ่งปันนะคะที่เพจนี้นะคะแล้วก็ช่อง YouTube นะคะวันนี้พี่นิดขอจบคลิปแค่นี้นะคะสนใจเสื้อผ้าตัวไหนนะคะเพื่อนๆก็ inbox เข้ามาที่เพจหรือ Facebook พี่นิดได้เลยนะคะ หรือ add ไลน์มาได้นะคะเดี๋ยวพี่ทิ้งเบอร์ลงไปในเพจให้นะคะ แต่จริงๆแล้วเราไม่อยากทิ้งเบอร์เพราะว่าการทิ้งเบอร์เนี่ย ก็มีอยู่แล้วค่ะในเพจเราเขียนเบอร์ไว้แล้วเนาะนะคะก็ไม่ห่วงหรอกถ้ามาซื้อของถ้าไม่ใช่เราก็ลบทิ้งแค่นั้นเอง ไปเด้อ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ติดตามแม่นิดนะคะจะพาขายทุกอย่างให้ขายดีค่ะนะคะเข้ามากันเยอะๆนะคะ